สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมพามาดูยามาฮ่าสปาร์คหนึ่งสามห้าแปลงเป็นวิบากนะครับคันนี้นะครับเป็นของลูกค้าทางจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ทำการส่งรถมาปั้นนะครับก็คันนี้ก็จบอยู่ในงบ สี่หมื่น ปลายๆถึง ห้าหมื่น เลยนะครับคันนี้เพราะว่า อุปกรณ์ในตัวรถคือมีแค่เครื่องกับโครงเท่านั้นนะครับที่ยังเป็นของเดิมนะครับนอกนั้นเปลี่ยนใหม่หมดนะครับสั่งสร้างหมดนะครับรุ่นนี้จะหมดเยอะหน่อยนะครับผมก็งบที่ผมแจ้งไปได้อะไรมั่งนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเลยนะครับชุดโช้คหน้านะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นชุดโช้คหัวกลับนะครับ แกนโช้คสิบเอ็ดมิลนะครับกระบอกโช้คห้าสิบเอ็ดมิลแล้วก็ความสูงของโช้คหน้าคันนี้นะครับเก้าสิบเซนส่วนดุมหน้าดุมหลังคันนี้จะเป็นดุมของ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบหน้าหลังนะครับจะเป็นดุมสูตรนะครับแล้วก็ ล้อหน้านะครับจะเป็นล้อหน้าขอบสิบเก้านะครับจะเป็นวงล้อของเอสตองนะครับล้อหน้าขอบสิบเก้านะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นะครับ ขนาดยาง เป็นของดูโรนะครับ เจ็ดสิบทับร้อยขอบสิบเก้านะครับเดี๋ยวมาดู ล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นยี่ห้อเอสตองมอเตอร์คอร์สเหมือนกันนะครับก็จะเป็นล้อหลังขนาดขอบสิบเจ็ดนะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับนี่นะครับพวกจานดิสใหม่หมดเลยส่วนขนาดยาง เก้าสิบทับร้อยขอบสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมมีแค่โครงกับเครื่องเท่านั้นนะครับที่เป็นของเดิมนะครับนอกนั้นสั่งสร้างหมดนะครับแล้วมาดูแฮนด์นะครับแฮนด์จะเป็นแฮนด์ Pro Taper นะครับ แฮนด์ Pro Taper ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ ประกับคันเร่งเป็นของโดมิโนนะครับของทุกอย่างเบิกใหม่หมดนะครับปั๊มบนนะครับเป็นปั๊มเวฟร้อยสิบนะครับเบิกใหม่มือเบรกนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับแบบพับได้นะครับ แบบพับได้นะครับสายดิสเบรกหน้าเบิกใหม่สายคลัตช์เบิกใหม่นะครับ ก็ มือคลัตช์เหมือนกันนะครับ ซี เอ็น ซี แบบพับได้นะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สองหลอด พวกน็อตตั้งคลัตช์พวกน็อตใหม่หมดทุกอย่างนะหูกระจกนะครับผมแล้วก็จะมีพวกลูกปืนคอถ้วยคอนะครับแกนคอผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วจะมีแกนล้อหน้าแกนตะเกียบ นะครับแกนล้อหลัง เบิกใหม่หมดนะครับท่อนะครับก็ของใหม่เป็นงานช่างหนึ่งในตำนานนะครับ แล้วก็จะมี พักเท้านะครับพักเท้าก็เป็นงานสร้างของพี่หนึ่งในตำนานนะครับงานหนานะครับเบิกใหม่หมดนะครับแล้วก็จะมีปั๊มกระทุ้งของใหม่โช้คหลังเป็นโช้ค วาย เอส เอส เบิกใหม่นะครับ นี่ครับงานท่อจะประมาณนี้เลยนะครับ ปั๊มดิสเบรกหลังเบิกใหม่นะครับแล้วก็จะมีแผ่นปิดท้ายจะเป็นงานสแตนเลสนะครับ แล้วก็พวกชุดโซ่สเตอร์นะครับใหม่หมดทุกอย่างนะครับงานสีนะครับเป็นงานสี ทู เค นะครับ นี่ครับรูปทรงคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมาเดี๋ยวมาดูทางนี้กันนะครับ เนี่ยครับพวกจานดิสใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ชุดโซ่สเตอร์นะครับตัวดันโซ่นะครับ สีทองนะครับขาตั้งเบิกใหม่สปริงขาตั้งเบิกใหม่นะครับ นี่ครับใกล้ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปั๊ม เบิกใหม่นะครับ <laughs> ของทุกอย่างในในตัวรถนะครับ คือเบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับสวิงอาร์มนะครับก็เบิกใหม่นะครับ เป็นงานของของงานที่หนึ่งของหนึ่งในตำนานนะครับ สวิงอาร์มนะครับไม่ใช่ของสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับ ก็นี้สั่งสร้างจากพี่หนึ่งในตำนานแล้วก็ยังมีพักเท้านะครับ พักเท้า ก็เป็นพักเท้าหนาสิบมิลนะครับ รถรุ่นนี้จะหมดเยอะนะครับ พวกสปาร์คพวกเวฟนะครับ รูปทรงคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับก็ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ ลูกค้า บอกว่าเครื่องดีนะครับ ก็คันไหนที่ไม่ทำเครื่องก็บอกผมได้นะครับ ผมก็จะทำตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่รถที่ส่งมาจะเป็นรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ สปาร์คหนึ่งสามห้านะครับคันนี้นะครับ รูปทรงคร่าวๆนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับผม พวกน็อตนะครับน็อตผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดทุกจุดนะครับน็อตนะครับ นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอู่ช่างเบิร์ดด้วยนะครับผมขอบคุณครับ